จะทันน้ำหรือเปล่าครับพี่น้องตอนนี้น้ำมาจากหนองบัวพี่น้อง แม่น้ำโขงน้ำก็ขึ้นเยอะ คนขับก็น้าคนที่ขับ PC 200รุ่น7นั่นพี่น้อง คันนั้นไม่มีงานก็มารับจ็อบพี่น้อง รับจ็อบขับรถให้นายครับ อันนี้เป็นรถกรมชลครับผม ขับ PC 200รุ่น7ที่เราไปถ่ายนั่นแหละ วันนี้หินมาหนึ่งพ่วงครับ นี่ เร่งเครื่องเบาๆตักนิ่มๆครับ มุมนี้ สว่างมากเลยพี่น้อง หินใหญ่พักไว้ก่อนพี่น้องยังไม่ได้ขนเข้าไปครับ คิดว่าจะทันน้ำหรือเปล่านั่นแหละ ตอนนี้น้ำมาแล้วพี่น้อง จากหนองบัวลำพู เพราะว่าบ้านผมเป็นจุดรับน้ำครับ ก่อนจะไหลสู่ลงแม่น้ำโขงครับ น้ำหนองบัวก็จะไหลผ่านบ้านผมก่อน ไหลลงแม่น้ำโมงครับแล้วก็แม่น้ำโขงครับ จากสุวรรณ น้ำจากสุวรรณจะผ่านบ้านผมนะครับพี่น้อง เต็มเรียบร้อย